สวัสดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนนะคะ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งเก่าและก็ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสีคนโก้นะคะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็บ่ได้ไปตลาดดอก อีกอย่างฝนก็ตก ก็เมื่อยพร้อมค่ะ ยายนีปลุกตั้งแต่ตี 4 ตี 5 บ่ไหวค่ะ บ่ได้ไป บ่ไป บ่ไหว ลุกบ่ขึ้น เมื่อย <coughs> ว่าสิไปเป่าพี่น้อง แต่ว่าฝนก็ยี่ๆๆๆอยู่ หนทางก็อีกตั้งไกล ฮอดไหมคะ มื้อนี้ก็คือมีแต่งานพี่น้องเอ้ย งานศพนี่ก็แต่บ่ได้ไป แม่ยายของน้องชายอยู่บ้านใหม่ บ้านน้องนนท์นี่แหละ ก็ยายนี ให้ยายนีไป เพราะเจ้าของก็ว่าสิไปเป่าในตอนนี้ล่ะค่ะ แต่ก็นำมานั่งโคขี้แขวให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งกันจ้ะค่ะ มื้อนี้นะคือมีแต่งานนะคะ งานศพกันหนึ่ง งานแต่งสองค่ะ งานแต่งสองนี่ก็คืองานแต่งน้องสาวบ่าวออย สาวร้อยเพิ่นแชทมาเล่าดอง เพิ่นเล่า เพิ่นบ่ได้ใส่บัตรเชิญ บ่ได้ใส่ซอง แต่ว่าในบ้านก็มีงานแต่งนะคะ นี่แหละ ในหม่องร้านค้าใหญ่นี่แหละ งานแต่งหลานสาวเพิ่นก็ได้บัตรเชิญ ได้ทั้งยายนี แล้วก็ยายศรีสิเป็นผู้ไปค่ะ ส่วนงานแต่งน้องบ่าวออยน่ะ คือบอกสาวร้อยแล้วว่ามันติดงานมันปรับกัน ก็เลยฝากให้อำมาลาเป็นผู้ผูกแขนให้ เพราะว่างานมันก็ปรับกันเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ส่วนเจ๊เจี๊ยบนั่นสาวร้อยเพิ่นว่าบ่ได้บอกบ่ได้เล่า เพราะว่าฮู้อยู่ว่าเพิ่นยาก ก็เลยบ่ได้เล่า เพราะว่าเพิ่นก็เข้าใจดีนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นงอทางไปนะคะ ขับรถไปหาสิฮอดเมื่อย เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน แฮงอยู่ค่ะ แต่ก็ไคอยู่ แต่มันบ่ลมพอ เริ่มมันสีเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วปัจจุบันบ่เห็นเจ๊ศรีคือบ่ได้ไปงานแต่งน้องบ่าวออย เพิ่นบ่ได้บอกได้เล่า บ่บอก เพิ่นบอกตลอด เพิ่นบ่ได้เคยปาดอก งานมันก็ปรับกันอีหลีพี่น้องเอ้ย รถแห่ไปทางใดอีกแล้วเนาะ เพราะว่างานแต่งในบ้านนี่ก็งานใหญ่นะคะ งานใหญ่พอสมควร ปวดหัว ปวดหัวสองมื้อแล้วค่ะ กินยาไมเกรนลงไป ยาคลายเส้นลงไป ก็ยังตะงิดตะงิดตะงิดอยู่ เพิ่งไปได้มันสิเบิดสิส่วงซะ เมื่อยนำเจ้าของก็พอโพด คุยไปก็คือมีเจ๊อำมาลานั่นแหละ มีเจ๊พันล่า เฮาต้องมา เบิ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบัตรเชิญ เพิ่นคือสิแบบมีแต่เล่าเอานี่แหละ สมัยคุมื้อนี่ โอ้ย เว้านะพี่น้อง เว้าเรื่องอันงานแต่งกะ เด็กน้อย 14 15 ปี ตะอุก แต่ผู้ใหญ่เอากันก็ยังบ่ได้จักความ มาภาษาหยังเนาะ เด็กน้อย แต่ผู้เฒ่านี่ก็ยังผิดกันอยู่ซุมื้อ ก็แล้วแต่บางคู่ดอกว่า บางคู่กับเด็กน้อยก็เอากันไปแล้วก็รู้จักเฮ็ดจักหา อยากได้อยากดีก็มีหลายอยู่ แต่ส่วนมากนะก็บ่อยากรอดนั่นล่ะหลายกว่า เพราะว่าเด็กน้อยมันยังบ่ทันได้มีความคิดอิหยังอยู่ แค่ว่าวัยคึกวัยคะนองหั่นน่ะเนาะ เว้าแล้วก็ 14 15 ปีสิทันจักหยัง สมัยเฮาแต่กี้ 14 15 ปียังเล่นเสี่ยวเฮือนน้อยอยู่ มันคุมื้อนี่เพราะว่า คนแถวบ้านนี่ 12 ปีค่ะ 12 ปีเอาผัว งึดบ่คะ ตะอุก ฟันน้ำนมยังไม่หมดเลย เพราะว่าเอาผัวเลย โอ้ ปีกายนี่ยังอันแม่อุ้มอยู่ ยังอยู่ในตักแม่อยู่คือจังหวะ แล้วปีนี้เพราะว่าเอาผัว โอ้ย อีลิซซี่ 40 ยังบ่รู้จักอิหยังอยู่ ยังพี่บ้าพี่บออยู่ <laughs> เด็กน้อยซุมื้อนี้ว่า 12 13 ปี อ๋อฮะ เก่งเลยค่ะ บ่แม่นผู้บ่าวมาเล่นเด้อ สมัยคุมื้อนี่ ไปล้มบ่าวค่ะ ไปเฝ้าเขา เพื่อนผู้ชายพุ้น ผู้หญิงคุมื้อนี่เก่งขนาดค่ะ บ่เป็นทุกข์ก็คือพ่อคือแม่ค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็เลี้ยงได้แต่โตอีหลีคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอมันใหญ่มากแล้วก็ติดปีกค่ะ ไม่ฟังเลย ฝนปล่อยๆ นิดหน่อยนะคะ แต่นางก็จะตากฝนไปเลย ก่อนไปก็นั่งโคขี้แข้วก่อนค่ะ กินบักหมี่ก่อน ข้าวก็บ่ได้อยากค่ะมื้อนี้ จักเป็นอะไร ตื่นมารู้สึกว่าเมื่อยมื้อนี้ พอยายนี่ไปแล้วค่ะ ไปอ่ะ กำลังสิขึ้นบ้านใหม่พุ้นละ ขึ้นหม่องดองเสียพุ้นละ อัดสามขึ้นไป เสาต่อยกับหัวดำ อัดสาม ฮอดบ่เด้ อัดสาม กินบักมี่เมื่อตอนข้าจังสิไป พอหมอกับ คือสิแบบ ยังอันคิวหลายอยู่ดอก พอไปเมื่อวานนี่ก็รอคิวสองสามคิวพู้น เพื่อสิแล้ว มันก็มีเขาเจ้าไปนอนรักษาอยู่กับหม่องนะพี่น้อง พวกเขาเจ้าหายเขาเจ้าก็กลับ แม่ใหญ่อันนั้นจนย่างบ่ได้ เว้าแล้วก็บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะพี่น้อง แล้วก็เป่า เป่าแล้วก็เหยียบ เหยียบนี่เพิ่นเหยียบอัน เหยียบขี้มิน เหยียบขี้มินแล้วก็เหยียบอันเหล็ก เหล็กเผา เผาจนแดงหั้นนะ เหยียบขี้มินแล้วก็เหยียบเหล็ก แล้วก็มาเหยียบขา เหยียบหม่องใดมันเจ็บหั้นนะ จากย่างบ่ได้ก็ย่างได้ค่ะ พ่อใหญ่อันน่ะขานี่ ขาลาวบวม มันก็ย่างบ่ได้ โจมโซมมา แต่ตอนนี้ลาวเซาแหละ เป่าก็บ่ได้เหิง ปากก่อนเจ็ดสีมั้ง แต่ว่าของเจสีก็คืออาการที่เมื่อยอะมันลดลง จากที่มันเมื่อย ข้าวน้ำบ่อยาก มันก็กินข้าวได้ แล้วก็มันก็บ่ค่อยเมื่อยนะ มีเมื่อคืนนี่แหละมันเมื่อยแน่ จักเป็นย้อนหยังก็บ่ฮู้ อันที่เมื่อยๆ นี่ก็ได้ บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้สร้างหยังค่ะ แต่มันก็เมื่อย ก็สิบวกกับเส้นเอ็นหยังเฮานี่แหละ แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เลยยาคลายทรงคลายเส้น ยาไมกงไมเกรน อัดเข้าไป ก็ยังบ่ได้อยากนอนนะคะ แต่ใส่มองกล้องโห 5 ทุ่มเที่ยงคืนเมื่อคืนก็ยัง ไปดีที่ฝนตกนะ พอได้บ่ฮ้อนบ่อ้าวปานใด เพราะว่าช่วงกลางเว็น ว้าย อยู่เถียงนายายเจี๊ยบ คือไฟสุมนี่ ตามนั้นนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เห็นเจ้ศรีเจ้เจี๊ยบไปงานแต่งน้องบ่าวออย คือเพิ่นเล่านะคะ เพิ่นเจ้เจี๊ยบน่ะเพิ่นบ่ได้เล่า สาวลอยว่าเพิ่นว่าฮู้อยู่ว่าเจ้เจี๊ยบเพิ่นต้องเฝ้าแม่ บ่ได้ไปไสช่วง เพิ่นเจ้ศรีน่ะเพิ่นก็แชทบอกแล้ว แต่ก็มื้อเช้านี้อำมาลาเพิ่นแชทมาแล้วก็เลยว่าให้อำมาลาผูกแขนให้เลย เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปติดงานทางนี้นะคะ ตามนั้นพี่น้องคะ ว่าไปก่อนค่ะบัดนี้ ได้เวลาแล้ว ตอนนี้ก็จักโมงละ 7 โมง 18 โมงแล้วมั้ง หาไปฮอดก็ 7 8 โมง ไปสวยค่ะ ดีแต่มันบ่แดด เพราะมันครึ้มฝนมื้อนี้ คืนฝนตกเบิดคืน เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆ กันแล้วกันพี่น้องค่ะ หลังจากกลับมาจากพุ้นกะคันบ่เมื่อย ก็สิเอาลงไปนี่ละ ส่องเบิ่งได้กบคือเก่า เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนก็ชาวบ้านนั่นแหละ เขาเจ้าก็มานั่งอุ่นกันเว้าแล้วก็ได้ ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าซ้อมใจ คันว่าซ้อมใจก็คือนั่งเฝ้าเบิ่งใจ มื้อใจขาดเว้าแล้วซะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกๆ วันเด้อค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะคะ